สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยวันนี้ผมพาทุกท่านมา ที่ สุณีรีสอร์ทครับอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี อันนี้เป็นโฮมสเตย์ เป็นบ้านหลังๆเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูครับ อยู่ริมแม่น้ำเพชรนี่ครับแม่น้ำ ขึ้นไปดู ไม้เป็นหลังๆ บ้านริมทาน ข้างล่างเป็น แม่น้ำ นี้ห้องข้างในครับ ห้องพักเป็น เตียงคู่2เตียงครับ4คน มีแอร์มี ทีวี มีห้องน้ำ มีทีวี ให้ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าครับ สุณีรีสอร์ท บรรยากาศร่มรื่นครับ
ยังเหลือ2 ชิ้นให้ป้านะ ใจกินแล้วกินเลย ถึงฟ้า
นี่เป็นครัวร้านอาหารครับ นี่ก็มีคนมาพักผ่อนหย่อนใจ นี่ครับแม่น้ำ
เอาลงยาต้องกินเย็นนี้
นี้เป็น สถานที่ประกอบอาหาร เดี๋ยวเราเดินไปดู รอบๆครับ นี่ มีสไลเดอร์ ครับ นี่ กระโดด โดดน้ำก่อนเชือกตึง นี่ครับมี เรือยาง นี่ครับเป็นแม่น้ำ น้ำไหล โอ้โหร่องเรือยาง สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของ จังหวัดเพชรบุรี สุณีรีสอร์ท แก่งกระจาน นี่ล่องเรือยางครับ อันนี้ บ้านพัก ที่พัก พาทุกท่านมาชมกัน ฝากไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ